โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV นะครับผมมากับคลิปแนวใหม่นะคลิปแนวเร่ง speed นะน้องเออเริ่มสวัสดีผมจะพาทุกคนมาจับกีก้ากันนะครับผมนะขั้นตอนแรกก็ให้ฆ่าสัตว์นะครับผมบริเวณรอบๆนะฮะให้หมดเลยนะครับเออห้ามให้มีสิ่งมาเกิดเลยนะฮะไม่งั้นมันจะไป ฆ่าตัวอื่นแทนนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำกรงนะฮะนี่เลยไดโนเสาร์ gateway เหล็กนะครับผมมือนี่แบบธรรมดาหลังจากที่ทำกรงเสร็จแล้วเราก็ล่อมันมาเข้ากรงนะครับผมมือวิ่งไปล่อเลยก็ได้หรือว่าใช้ปืนยิงให้มันเข้ามาในกรงเลยนะครับ หลังจากที่มันติดกรงเราแล้วนะครับผมนี่เลยเราก็ไปวางกับดักแบบนี้เร็วๆนะครับผมเออ แต่ถ้ามันรู้ตัวมันจะหันมากัดนะฮะคือเราต้องวิ่งวิ่งหนีมันคราวนี้นะครับผมก็จะติดกรงแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสูตรค่าอาหารเหลือศูนย์กันในการจับ เจ้ากีก้านะครับผมมันจะได้ตื่นไวๆนะขั้นตอนแรกเลยก็คือต้อง เราต้องใช้เตียงนะครับผมแล้วก็เป็นกระต๊อบเล็กของเราเนี่ยนะครับผมแล้วก็นอนใกล้ๆมันนะฮะอ่าปิดไว้ให้หมดเลยนะครับผมเราถึงจะนอนได้โอเคแล้วก็เข้าไปนอนนะครับ แค่นี้ค่าอาหารมันก็เหลือศูนย์แล้วนะครับผมคราวนี้เราก็ต้องทำการยิงให้มันสลบไปเลยนะครับผมนี่ใช้ลูกดอกยาสลบประมาณสามร้อยกว่าลูกนะครับผมเพราะว่านี่มันหมดตอนนะฮะส่วนปืนยิงยาสลบก็ damage สักพันเจ็ดขึ้นนะครับผมขั้นต่ำนะผมแนะนำนะครับผมต้องไปหามาจาก ไอ้ถ้ำลาวานั่นแหละนะครับผมพอยิงไปสักพักนะครับผมก็หมดไปหลายร้อยลูกนะครับผมมันก็กำลังจะสลบแล้วตอนนี้นะครับผมยิงตั้งแต่วันหลังนะครับจนถึงวันนี้นะครับยิงไปสองยิงไปวันหนึ่งนะครับผมโอ้โหนะฮะ นี่เลยตอนนี้มันก็กำลังจะสลบแล้วนะครับผมมันก็เลยไม่ต่อสู้แล้วนะฮะ นี่ ช่วงเวลานี้คือปลอดภัยนะครับผมถ้าเข้าไปใกล้มันก็เออพยายามยิงอย่าให้ค่าสลบมันลดนะครับ อ่ะตอนนี้ก็น่าจะใกล้สลบเต็มทีแล้ว ประมาณสักลูกหนึ่งละมั้ง นี่โอ้ยจริงด้วยโอ้โหโคตรโหดนะฮะโอเคมาให้สลบกลางอากาศเลยนะครับผมสลบตัวตรงเลยนะฮะ โอเค แต่คราวนี้ผมจะหา kibble นะครับผมใส่ให้มันกินกันนี่ค่าอาหารเหลือศูนย์ทำให้มันแบบตื่นไวขึ้นนะครับผมโอเคเรียบร้อยผมใส่ยาคูณสิบไปแล้วนะอันนี้แต่ว่าผมตัดออกนะครับคุณผู้ชมเออ ตอนนี้ก็ กีก้าตอนเป็นสัตว์เลี้ยงของเราไปที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรสุดเดี๋ยวจะมาเอากรงออกกันนะครับผมเพื่อที่จะขี่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคก็พังไปทีละอันเลยนะครับผมพังไปจนหมดเลย <laughs> ถ้าไม่พังเนี่ยสัตว์ตรงนี้มันจะไม่เกิดนะฮะคุณผู้ชมนี่ผมก็ใส่อานไปแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราก็มาขี่กันเลย อ่า หลอยโอ้คำรามไม่มีเสียงโอ้ติดบั๊กเสียงเกมยังไม่อัปเดตนะฮะแล้วบอกว่าจะอัปเดตสิ้นปีนะครับผมตอนนี้ก็ เดือนหนึ่งเลยนะคือสองพันยี่สิบสี่แล้วเว้ยน้อง แม่งกว่าจะอัปเดตนะฮะ โอเค วันนี้เสียงมาแล้ว นี่ก็มีกีก้ามาเกิดนะผมเวลสามสิบแล้วก็ใส่แม่งเลยนะกีก้าป่าโอ้โหบัฟมา มาเลยมึงโดนกัดไปทีนึงตาแดงเลยเหรอ อืมมาน้องถึงจะเป็นกีก้าป่าพี่ก็ไม่กลัว ใส่แม่งเลยคำรามชิบหายอุ้ยอืมอืม ไม่ตายวะอื้อนี่แน่ ตายหาไปเลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะเป็นคลิปสั้นๆนะคลิปออกแบบใหม่นะคุณผู้ชมนะจะได้แบบดูกันง่ายๆนะเดี๋ยวคลิปยาวคุณ คุณผู้ชมอาจจะดูกันไม่จบนะฮะโอเคและสำหรับคลิปนี้ก็มาลองให้ดูเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับคุณผู้ชม